สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนลุงป้าน้าอา แล้วก็พี่ๆแล้วก็น้องๆที่ท่านใดที่ได้เข้ามาในชมคลิปผมก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ กดติดตามผมได้นะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปผมกดติดตามผมได้นะครับ จะได้ เห็น คลิปต่อๆไปว่าผมทำอะไรบ้างนะ อันนี้คือผมก็วันนี้ผมก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วันนี้นะผมก็ไปส่งสินค้านะ ของกาแฟของบริษัท Big Power เพราะว่าผมก็เป็น สมาชิกหุ้นส่วนของบริษัทนะ ผมก็ได้เป็นสมาชิก คือผมก็ทำทุกวิธีทางนะครับ ผมก็ทำงานทุกอย่างนะครับ แม้แต่ทำนาทำไร่ แม้แต่ปลูกผักปลูกอะไร แม้แต่ทำสวน แม้แต่ทำงานก่อสร้าง แม้แต่ทำเป็นโต๊ะชุดหรืออะไรเรือนแพกลางสระหรือว่า ทำเตาอบ เผาถ่านผมก็ทำหมดนะครับ ผมไม่ได้จ้างใคร ผมทำด้วยฝีมือผมเองล้วนๆนะครับ แม้แต่ชั้นวางดอกไม้นี่ก็ชั้นเป็นทั้งอ่าง น้ำพุนะครับ แล้วก็ ชั้นวางดอกไม้นี่คือเปิดน้ำมันก็จะพุ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็มันก็น้ำก็จะหยดกับต้นไม้ที่ผมปลูก คือผมทำฝีมือผม ด้วยฝีมือผมเองล้วนๆนะครับ ผมไม่ได้จ้างใครนะครับ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปผมต่อๆไปนะครับ แล้วตอน ที่ผ่านมาก็ 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ทำขอบสระเสร็จเมื่อวานนะครับ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้คือน้ำมันก็จะหยดมาแบบนี้เห็นไหมครับนะหยดมาอย่างเงี้ยแหละครับนะ ต้นไม้มันก็จะไม่ตาย ถ้าผมไป ทำงานที่อื่นหรือผมไม่ได้มาดูแล ก็ต้นไม้ว่าไม่ตายนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะหยดตลอดนะครับ นะ ภูเขาผมก็ยังทำไม่เสร็จหรอกโต๊ะชุดผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว คือไม่นี่ คือโต๊ะชุดผมทำเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือผมกั้นขอบสระเนาะกั้นขอบสระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้คือ ผมก็ได้ปลูกเนาะต้นหอมแล้วก็ต้นใบกะเพราอะไรเงี้ยนะโอ้ ขึ้นมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมงอกขึ้นมาหมดแล้วนะครับเนี่ยเขียวๆเล็กๆนะครับ เตาอบผมก็ยังไม่ได้ เก็บถ่านเลยนะครับ มันดับไปหลายวันแล้วนะ นี่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ย เรือนแพกลางสระผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าผมยังไม่มีทุนนะครับ ยังไม่มีทุนเลย ก็ทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมก็ยังไม่คืบหน้าเลยเรือนแพนะครับ <laughs> ไม่มีทุนนะครับผมก็ต้องหยุด นะผมไปทำงานไม่ได้ครับผมไม่มีคนดูแลแม่แล้วก็ แม่เขาก็ขาพิการเดินไม่ได้ขาอ่อนแรงนะครับ นะแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะเกือบ100 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็มีแต่ผมดูแลแม่ดูแลพ่อแม่นะครับพี่น้องก็เขาก็อยู่ครอบครัวของเขาเนาะผมก็ ทำไงได้ไม่มีคนดูผมก็ต้องดูเนาะเมื่อผมได้ยังอยู่ที่บ้านที่ช่องเนาะผมยังไม่ได้ไปทำงานที่อื่นเนาะผมก็ต้องดูแลแม่นะครับท่านผู้ชมผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ได้เข้ามากดไลค์ให้ผมนะครับกดติดตามผมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะ เนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดู โอ้ได้สวยงามมานะครับ คือผมทำนี่คือ เผื่อดินมันผุพังลงไปมันก็จะติดกับตรงที่ผมก่อบล็อกเนี่ยนะครับ ดินมันก็จะไม่ไหลลงไปนะครับมันก็จะ อยู่ เป็นขอบเขตของ ตรงที่ ผมทำกั้นไว้นะครับนะ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ยผมจะปลูกผักตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมแต่ผมยังไม่ได้ทำแปลงปลูกผักปลูกอะไรเลยนะครับ ปลาก็เยอะอยู่นะแต่ว่าผมเอาหัวอาหารมาโรยให้กินแต่ไม่เห็นปลาดุกที่มันโผล่ขึ้นมาเลยไอตัวใหญ่ๆนั้น นี่ไง ปลามันก็ขึ้นมีแต่ปลาหมอนะที่ขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมปลาหมอเยอะมากเลยนะครับ นะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้ปลูกต้นหอม เนี่ยปลูกต้นหอมแต่ อันนี้ผมเพาะพันธุ์ไว้เฉยนะครับท่านผู้ชมนะไม้ที่ผมเผาถ่านก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับ เนี่ย เหลือแค่นี้แล้วครับ วันนี้ผมก็ได้นอนพักผ่อนเพราะว่า ผมเมื่อยเพลียเมื่อยล้ามาหลายวันแล้วนะครับ ผมก็ ได้มาพักผ่อนวันนี้เนาะผมก็ได้พักผ่อน ปกติผมไม่ได้นอนนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้นอนกลางวันนะครับผมนอนแต่กลางคืนแต่กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับผมก็ เหงาเหงาเหมือนกันนะเนาะคนเราอะเนาะ ตัวเดียวเนาะผมก็ ใช้ชีวิตโสดผมก็ยังไม่มีคู่ครองยังไม่มี เมียไม่มีครอบครัวเนาะผมก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ คนเดียวนะครับพ่อแม่ก็อยู่บ้านคนละหลังนะครับผมไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ผมก็ สู้ต่อไปนะครับคือการสิ่งที่คนเราไม่ต้องท้อในชีวิตเนาะ เกิดมามันก็ต้องสู้งานสู้การต้องทำมาหากินนะครับ ผมเป็นคนที่ใจนักสู้อยู่แล้ว ทำงานทำการตั้งแต่เด็กๆมานะครับ ผมว่า อยากไปทำงาน ต่างจังหวัดเหมือนกันครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็คือยังไม่มีทุนไม่มีเงินมีอะไรเนาะผมก็อยากมาทำเรือนแพผมให้เสร็จนะครับผมไม่มีทุนเพราะว่าผมยัง ไปทำงานไม่ได้ผมก็ ไม่มีคนดูแลแม่แต่ผมก็จำเป็นต้องจะไปแล้วแหละครับผมก็ คือผมก็ ทำกั้นขอบสระเสร็จแล้วนะครับผมก็หายห่วงแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมจะไปทำงานทำการก็คงจะสบายใจแล้วนะครับแม่ก็เขาก็ดีขึ้นบ้างแล้วนะแล้วก็ พ่อเขาก็ดูแลได้ครับ พ่อเขาก็ ดูแลได้แม่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วตอนนี้นะครับแต่ก่อนนี้คือถ้าผมไปนะแม่ผมคงจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้หรอกครับเพราะว่าแม่ก็ติดหมอนแล้วนะครับติดหมอนติดเสื้อแล้วนะครับนะ คือ น้องๆพี่ๆเขาก็มาเยี่ยมมาอะไรเขาก็ไป ก็มาแค่อาทิตย์เดียวเขาก็ไปทำงานทำการกันแล้วเขาก็ไม่ได้มาอยู่ เหมือนที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ นะ ถ้าเกิดผมไปตอนนั้นน่ะรับรองแม่ไม่ได้อยู่แน่นอนไม่มีใครได้ยินเสียงแม่แน่นอนจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมช่วยชีวิตแม่ผมได้มาตั้ง 3-4 หน 4 ครั้งแล้วนะครับที่รอดชีวิตมานะครับที่เป็นหนักๆมาแบบนี้นะครับ4 ครั้งนี้แล้วนะครับถือว่าผมก็ได้บุญได้กุศลสุดๆแล้วนะครับแม่ก็ถ้าไม่มีบุญจริงๆแม่คงไม่รอดถึงขนาดนี้นะครับ นะผมก็ ช่วยชีวิตแม่ สุดชีวิตแต่ผมก็ ช่วยที่ทำได้ช่วยที่ช่วยได้นะครับผมก็ ถ้าเกิด ผมนะถ้าเกิดผมมีเงินมีทองเยอะๆอะไรเงี้ยคือผมก็ จะรักษาให้แม่ตั้งแต่แม่ยังเดินได้ปกติแต่ก่อนเนาะยังเดินได้พอ ยังเดินได้บ้างนะแต่ว่าผมก็ที่ผ่านมาผมก็มี ไม่ค่อยมีเงินอะไรเนาะผมก็แค่มีใช้นิดหน่อยแค่นั้นนะครับแล้วก็ แต่ที่นี่ผมก็ทำไงได้ ผมก็ต้องทำใจเนาะแม่ก็อายุเยอะแล้ว ผมช่วยได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่มีพ่อมีแม่แก่ๆอายุเยอะเนาะท่านแก่แล้วก็ต้องควรดูแลท่านนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ก็ได้เลี้ยงดูเรามาตลอดเนาะ เราก็ได้เติบโตแล้วเราต้องคิดถึงบุญคุณของแม่นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้คือผมขอฝาก คือขอฝากการสิ่งที่ท่านใดที่ได้มีพ่อมีแม่ก็ถือว่าเราก็เป็นโอกาสที่เราได้ตอบแทนบุญคุณนะครับ คือท่านก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเราก็คงจะไม่ถึง200 ปีหรอกไม่ถึง100 ปีหรอก